จริงๆไม่ใช่นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นโอกาสที่มันเข้ามาค่ะ คือด้วยความที่ว่าตัวสาเองเนี่ยเป็นเด็กฝรั่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ชอบลองหรือว่าชอบทำอะไรใหม่ๆ พอมีคนแบบชวนไป casting งานโฆษณาตอนเด็กๆอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเออน่าไปลองดู มันน่าจะสนุก อย่างแรกคือคิดแค่ว่าสนุกเราได้ประสบการณ์เพิ่ม แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ประมาณเกือบ20 กว่าปีละ น่าจะเริ่มรู้ตัวตอนช่วงที่เข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะ มันเป็นช่วงที่เราเริ่มโตแบบโตเต็มที่ละ เราเริ่มรู้แล้วว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตเราเนี่ยเราต้องการอะไร หลังจากที่เราแบบเล่นละครเริ่มถ่ายโฆษณามาเยอะๆเนี่ย เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราสนุกกับการทำตรงนี้แล้วเราก็ enjoy กับมันมากๆ เราคิดว่าเราน่าจะทำมันเป็นอาชีพได้ เพราะฉะนั้นพอเริ่มรู้แล้วว่าชอบ เราก็เริ่มค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้สมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีครูสอนการแสดง หรือว่ายังไม่มีสถาบันการแสดงให้เราได้แบบได้ทดลองทำแบบจริงจัง เราอาศัยครูพักลักจำเอา ดูเอาว่าคนอื่นเขาทำยังไง แล้วเราลองทำตามดู แล้วเราก็ฟังคำแนะนำจากคนอื่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิดทดลองไปเรื่อยๆอะค่ะจนมาถึงตอนเนี้ยมันก็อยู่ตัวแล้วค่ะ อย่างแรกนะคะ สิ่งที่สามองว่าทุกคนควรจะทำคือต้องลองคิดดูก่อนว่าชอบอะไร เริ่มจากความชอบก่อน อย่างเช่น คุณอาจจะชอบแต่งหน้า ชอบแต่งหน้าตัวเองเนี่ยแหละอะถ้าชอบแต่งหน้า เริ่มจากความชอบก่อน ลองไปแต่งหน้า ลองแต่งหน้าให้เพื่อน ลองไปศึกษาเรื่องเครื่องสำอาง ลองไปทำงานจริง แล้วเราถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เราลองพอเราลงมือปฏิบัติงานจริงๆแล้วอะเราชอบหรือเราไม่ชอบ ทุกคนอายุยังน้อยคุณยังมีโอกาสลองอีกแบบเยอะมากๆสาอยากให้ทุกคนได้แบบ ลองทุกอย่างแบบจริงจัง คือลงมือปฏิบัติกับมันจริงๆ แล้วมันจะทำให้เรารู้ได้เองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราชอบหรือว่าเราไม่ชอบ หรือมันก็พอได้ แต่ถ้าทำแล้วไม่ชอบเลยแล้วมันฝืนมากๆ ก็อย่าฝืน ช่วงที่เหนื่อยแล้วก็ท้อที่สุดนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่มีคนพูดว่า มาริสาเป็นคนที่ แสดงไม่ได้หรอก อย่างมากที่สุดก็ทำได้แค่แต่งตัวเซ็กซี่แล้วก็โป๊ไปเท่านั้นไม่มีความสามารถอะไร มันเป็นคำพูดหนึ่งที่มันกระตุ้นขึ้นมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่จริง พอเรารู้สึกว่ามันไม่จริงอะค่ะเราต้องพยายามอย่างหนักแล้วก็ อดทนพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เราเป็นนักแสดง เราไม่ใช่ดาราเราเป็นนักแสดงคำว่าดารากับนักแสดงมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเราเป็นนักแสดงเราสามารถทำอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ตามที่คุณอยากให้เราเป็น แล้วก็ทำงานมา มันใช้ระยะเวลานะคะมันไม่ใช่ว่า1 เดือน2 เดือนมันจะประสบความสำเร็จมันใช้เวลาเป็นปี มันถึงจะมาถึงจุดที่ว่าตอนนี้ทุกคนยอมรับว่าสาเป็นนักแสดง ที่เล่นอะไรก็ได้ สิ่งที่สาอยากจะฝากมากที่สุดนะคะนั่นก็คือ ไม่มีใครชนะ คุณได้นอกจากตัวของคุณเองเท่านั้น มัน ทุกการต่อสู้หรือทุกความพยายามมันจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองเท่านั้น เราอย่าไปฟังหรือว่าเราอย่าไปแคร์กับ คำวิจารณ์หรือว่า คำดูถูกหรือคำบูลลี่ของผู้คนที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะเราต้องมั่นใจ กับสิ่งที่เรามุ่งมั่นจะทำ ถ้าเรามุ่งแล้วว่าเราจะไปทางเนี้ย ไปแล้วไปที่สุด อยากให้มองไปถึงยอดปลายทางสุดท้ายที่คุณจะเดินไปโดยที่คุณไม่ต้องแคร์ว่าอีกข้างๆเนี้ย มันจะทำอะไรเราช่างมันช่างเขาเราต้องไปให้สุดแล้วไปให้จริงไปให้จริงจังที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นี่คือเป้าหมายสำคัญแล้วมันคือ ที่สุดในใจสำหรับสานะคะคือการที่เราชนะตัวเราเองได้ถ้าเราชนะตัวเราเองได้ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้โดยที่แบบแค่ลมหายใจเดียวทุกอย่างมันจะแฮปปี้แล้วค่ะ